สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้นะฮะในช่วงตะลุยตลาดรถไปกับวันทูคาร์นะครับผมวันนี้อยู่กับบูมแล้วก็กีตาร์เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันบนถนนรามอินทรานะครับผมและ dealer ข้างหลังผมตรงนี้นั่นคือ
ค่ะ
Car Loft
คาลอฟนั่นเอง
นะฮะ เป็น dealer import car นะครับผมเน้นในรถของพรีเมียม
ก่อนไปชมรถค่ะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับช่องทางเพจ วัน ทู Car ของเราค่ะ Facebook Fanpage กดติดตามกันไว้เยอะๆนะ ทาง TikTok และทาง YouTube คอนเทนต์ดีๆ สนุกสนุกเพียบเลยไปกดติดตามกันไว้ค่ะ
ครับ
และช่องทางสุดท้ายค่ะสำหรับใครที่อยากซื้อขายรถวันนี้คุณสามารถซื้อขายออนไลน์ได้แล้วนะ กับแอปพลิเคชันของ วัน ทู Car ไปเลือกรถที่ชอบราคาที่ใช่ เปรียบเทียบรุ่นได้หมดเลยค่ะ รถในประเทศไทยทั้งหมดจะมาอยู่ในแอปนี้ค่ะ ไปดาวน์โหลดกันไว้นะ
ครับผมและใครที่ดูรถไม่เป็นนะฮะโดยเฉพาะอย่างคุณกีตาร์แบบนี้นะครับผมทางวันทูคาของเราก็มีโครงการดีๆนะครับชื่อว่าโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดท่านที่เข้าไปในแอปพลิเคชันวันทูคาร์รถคันไหนผ่านโครงการนี้จะมีโลโก้สีทองครับขึ้นว่ารถใช้แล้วคุณภาพรับรองฮะคันนั้นซื้อได้ไม่ผิดหวังเรียกได้ว่าหลับตาจิ้มมาเลยนะครับได้ของดีมาใช้แน่นอนนะฮะการันตีโดยวันทูคาร์และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วครับผมเอาแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยทาง
อืม
Car Loft เนี่ยเขาก็มีรถยนต์มาให้เราเนี่ยดูถึงสามคันเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนจะไปดูรถนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางทีมงาน
ค่ะ
Car Loft ซะหน่อยนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
ผมชื่อผู้จัดการโน้ตนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของ Car Loft Auto Import แผนก Premium Used Car ครับผม
เห็นบอกว่ามีสองสาขาใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีที่ไหนบ้างคะ
มีที่นี่สาขารามอินทรากมเจ็ดนะฮะ แล้วก็สำนักงานใหญ่ที่บนถนนศรีนครินทร์ใกล้กับห้างซีคอนสแควร์ครับผม
ค่ะ
อ๋อส่วนของเรา
เราเน้นนะครับ เน้นในส่วนของรถที่เป็นแบบระดับ Luxury รถนำเข้าหลักๆ เลยเราจะเน้นในส่วนของรถตู้ Luxury สำหรับครอบครัว
คือนอกจากพวกรถตู้ luxury พวกนี้ที่เราจำหน่ายอยู่เนี่ย
ครับผม ครับ
เรายังมีรถใน segment อื่นบ้างไหมที่มันเป็นพรีเมียมเหมือนกัน
ถ้าเป็น Car Loft ของเรานะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ป้ายแดงเนี่ยจะทำในส่วนของตัว Porsche เปิดรับจอง แล้วก็รับสั่งผลิต อย่างเช่นพี่บูมบอก เฮ้ย ผมต้องการ nine one one ข้างนอกสีดำข้างในเหลือง
เหมือนเหมือนผมติ๊กเลยอะ
custom ได้เลย config ให้กับทางพี่บูมโดยเฉพาะได้เลย
ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเข้าไปดูด้านในเห็นแบบว่ารูปของดาราซุปตาหลายท่านเนี่ยมาซื้อที่นี่นะ
ครับ โอ้โห เยอะแยะเลยครับผม
อ๋อ
อืม
จุดขายของ Car Loft เลยที่อยากจะบอกลูกเพจของลูกค้าเนี่ยคือเรื่องอะไรพี่
ครับผม หลักๆเลยคือสำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์และใช้งานรถยนต์สำหรับพวกซุปเปอร์คาร์
ครับ
luxury car นะครับ เรามีในส่วนของศูนย์บริการชื่อว่า Elite Supercar อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์
อืม
ค่ะ
เป็น number one อันดับหนึ่งในการซ่อมรถซุปเปอร์คาร์ใน Southeast Asia คือเรามีเขาเรียกว่าเครื่องมือที่ดีที่สุดทันสมัยที่สุด
ค่ะ
และที่สำคัญคือหัวใจหลักคือทีมช่างเรามีค่าประสบการณ์สูงที่สุด
อืม
และวิเคราะห์ตรงปัญหาแบบโป๊ะเชะเลย
และในวันนี้มีรถอะไรอยากจะมาโชว์พวกเราคะ
ครับ โอ้โหวันนี้นะครับจัดพิเศษให้ถึงสามคันด้วยกันสามรุ่นเลยพร้อมกับแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชมทางวันทูคาเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยครับผม
อ้าว ผม อ่ะสามคันขอเน้นๆเลยนะพี่
ครับ
มาเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะพี่โน้ตเชิญค่ะ
ครับผม ครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Estima สองจุดสี่ Airlast ปี สองพันสิบสอง
อืม
รุ่นย่อยที่เรียกว่า Airlast เนี่ยมันหายากมากในตลาดรถยนต์มือสองเพราะว่าคันนี้มีความโดดเด่นเรื่องของตัวชุดแต่งรอบคัน
ค่ะ
ครับ
และคันนี้ยังมีการตกแต่งด้วยแม็กสิบแปดนิ้วมาอีกต่างหาก
โอ้แม็กใหญ่
Car Loft จัดให้สำหรับของทางวันทูคาวันนี้ที่มาเยี่ยมเยียน
ครับผม
ปกติจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
วันนี้ลดเลย หนึ่งแสนบาท เหลือแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ้
กล้าท้าเช็คนะครับว่าคันนี้เฉพาะแค่ในคลิปนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
อ่า
ถูกที่สุดในประเทศอย่างแน่นอนครับผม
อ่าอ่า นอกจากจุดเด่นในเรื่องของชุดแต่งภายนอกกับแม็กสิบแปดแล้วเนี่ยภายในครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมฮะ
ครับ ครับ คันนี้นะครับตกแต่งมาด้วยหุ้มเบาะหนังแนปป้าแท้ทั้งคัน
หนังแนปป้า
มีทีวีดิจิตอลนะครับทีวีสาธารณะครับ
อืม
รับชมช่องสามห้า
อืม
เจ็ดสิบเก้าอะไรพวกนี้ได้หมด
ไปที่ไหนจะไม่พลาดละครแน่นอนนะคะดูได้ทุกที่เลย
<laughs> และฝาท้ายไฟฟ้าเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเป็นรุ่นยอดนิยมที่คุณแม่บ้าน
ครับ อืม
ถามหากัน
ค่ะ
คุณผู้หญิงขับได้
อ่า
อืม
พร้อมแบบขับส่งลูกไปโรงเรียนได้อะไรพวกนี้
ครับคือมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ไม่เล็กแน่นอนอ่ะแล้วนี่รถปี สองพันสิบสอง เนี่ยจริงๆรถสิบปีนะแต่ว่าด้วยรูปทรงนะฮะแล้วก็ด้วยฟังก์ชันต่างๆผมว่ายังถือว่าทันสมัย
ครับ ยังดูทันสมัยอยู่
แล้วเลขไมล์เป็นไงครับพี่สิบปี
ครับผม เลขไมล์ประมาณแสนกลางๆ
โอ้น้อยนะ
โอ้
ครับผมก็เฉลี่ยปีละประมาณหมื่นห้าหมื่นกว่าวันนี้ที่
หมื่นกว่า
present ทั้งสามคันมีประวัติเข้าศูนย์เรียงลำดับมาตลอดเลย
ค่ะเช็คได้หมดเลย
เช็คได้แน่นอนครับผม
จะบอกว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดมาก
คือในส่วนของตลาดมือสองเนี่ยที่ไม่ค่อยเห็นออกมาหมุนเวียนเพราะมันใช้ดีเก็บใช้แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะขาย
อืม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะแล้วก็ขับไปบนท้องถนนนี่ไม่ซ้ำใครแน่ๆสีขาวดูหรูดูสะอาดตาแบบนี้นะครับหลังคาดำด้วยน่าสนใจขอราคาสักทีเท่าไหร่นะ
ราคาพิเศษ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมครับผม
ถึงแม้ว่าจะสิบปีแต่ไม่แสนกว่าผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนี่แค่คันแรกนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไซส์นี้เนี่ยมันเล็กไป
ครับ อ่า
อยากจะได้เป็นระดับรถตู้
อืม
เป็นรถครอบครัวได้เป็นรถผู้บริหารได้ด้วยจัดไปคันที่สองดีกว่าครับ
ครับ
ไปค่ะ
มาตามชมกันเลยครับผม
และคันที่สองค่ะพี่โน้ตเป็นรุ่นไหนคะ
ครับผม Toyota Vellfire สองจุดห้า แซด จี Edition ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม
ความพิเศษของเขาเป็นไงเอาจากด้านนอกก่อน
คันนี้ก็คือเป็น ตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นปี
อืม
สองพันสิบแปด ออปชั่นสำหรับรถผู้บริหารเนี่ยคือจัดเต็มภายในตกแต่งแบบโหเบาะ
ครับ
วี ไอ พี ปรับไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
หลังคาซันรูฟจอหน้าจอเพดานมาครบจุดเด่นหลักๆเขาคือนั่งสบายมากตอบโจทย์ตรงที่แบบผู้บริหารที่แบบยังหนุ่มๆหน่อย
ว้าว ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้คนรวยเร็วพี่
อ่า
เออเล่นบิตคงบิตคอยรวยเร็วเดี๋ยว
เนาะ
อ่า
ค่ะ
นี้
ครับผม
ฟังก์ชันแน่นขนาดนี้คุณผู้ชมคะเรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างถ้ามือหนึ่งป้ายแดงเลยเท่าไหร่เนี่ยพี่
ครับผม โอ้โหตอนนี้สามล้านเก้าบวกบวกขึ้นไปแล้วภาษีปรั้บ
โอ
แตะสี่ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
แตะสี่ด้วยซ้ำ
แตะสี่เลย
แตะสี่ด้วยซ้ำ
ครับผม
แล้วถ้ามาที่นี่วันนี้ค่ะ
ราคาช็อกตกใจหงายหลังไปเลยปีสิบเจ็ด
อืม
สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น
เฮ้ยสองล้านสี่คันนี้เหรอพี่
สองล้านสี่แสน
ครับผม
อันนี้ลดยังลดแล้วเรียบร้อยแบบราคาแบบพรีเมียมเลย
อันนี้ราคา จากปกติสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นลดไปเลยเหลือสองล้านสี่แสนเก้าหมื่น
โอ้
อืม
และของ Car Loft เราเน้นย้ำตรงที่ว่ารถมือสองนะครับที่ซื้อเข้ามาทุกคัน จะต้องผ่านการตรวจเช็คก่อนนะครับที่ศูนย์ Toyota และในเครือของเรา
อืม
ครับ
อะไรอะไรที่มันชำรุดเสียหายเราเปลี่ยนเลย
ค่ะ
พร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนทุกครั้งเลย
ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ว้า ว
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใครที่มองหานะฮะรถตู้ระดับพรีเมียมแบบผู้บริหารนะฮะอย่างเวลไฟแต่ถ้าบางคนบอกว่ายังไม่ใหญ่สะใจ
ครับ
ใช่
ยังใหญ่ไม่พอ
เดี๋ยว
อยากได้ใหญ่ๆกว่านี้ค่ะ
เดี๋ยวผมมีใหญ่กว่านี้อ่ะไปคันที่สามครับ
ครับครับ
และคันที่สามค่ะคุณผู้ชม พี่ใหญ่คันนี้คือใครคะ
Toyota Majesty สองจุดแปด Premium ครับผม
ว้าว
ไม่เห็นมานานมาก
<laughs> บอกเลยเลยแม่งหายากมาก
อืม
หายากมาก
rare item สุดๆ
อืม
คนเก็บกันเยอะ
เพราะว่า ป้ายแดงอ่ะหยุดการผลิตไปแล้ว
ค่ะ ของ rare item แบบนี้คุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเริ่มด้านหน้าเลย
ผม
มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับผม อันดับแรกคือเรื่องเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆและออปชั่นเนี่ยจัดแน่นจัดเต็มนะครับภายในเป็นเบาะหนังเบาะ
โอเค
captain seat
อืม
และจุดเด่นสำหรับครอบครัวที่จะซื้อมาเจสซี่เพราะอยากไปพร้อมกันทีเดียว
อ่า
แปด เก้า ท่าน สิบท่าน
โอ้
ภายนอกตกแต่งก็ดูหรูนะคันนี้เขาจะเน้นเรื่องความหรูผมดูแล้วนะ
ใช่ครับนี่กระจังหน้าแบบ ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มจริงๆครับผม
ค่ะ อืม
อืม
รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ความปลอดภัยทั้ง
เฮ้ย
Lane Tracking บี เอส เอ็ม ป้องกันการชนกับคันด้านหน้าคือแบบมาเต็มๆเลย
โอ
Cruise Control มีแน่นอน
้ ครบจัดเต็ม
มาหมด
อ่าเพราะ
อืม
ครับผม
ว่าเป็นรถที่ออกต่างจังหวัดบ่อยอยู่แล้ว
เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่คะคันนี้
ครับผม คันนี้เลขไมล์แค่ประมาณ หกหมื่น กว่าโล เจ็ดหมื่น กว่าโล
ปีละ
เดี๋ยว
เท่านั้นเอง
สองหมื่น
อยากรู้ราคาแล้ว
คันนี้
ขอราคามือหนึ่งป้ายแดงเลยเท่าไหร่
คันนี้อาจจะแบบว่ามีความผิดปกติในเรื่องของราคาที่จำหน่ายกับรถมือสองนี่นะฮะเฉพาะรุ่น
ค่ะ อ่ะ
Majesty นะฮะ
อ่าอ่า
เพราะมันเป็น rare item
อืม
ป้ายแดงเนี่ยจะราคาแค่สองล้านกับ เก้าหมื่น แต่ในขณะที่รถมันไม่มีการผลิตแล้วนะครับและทุกคนแบบหาแต่รุ่นนี้มือสองตอนผลิตป้ายแดงรถก็แทบจะไม่มีขาย
ค่ะ
อืม
อืม
ปกติขายอยู่สองล้านสามแสนเก้าหมื่นสำหรับมือสองนะครับ
ค่ะ
วันนี้พิเศษให้สองล้านสองแสนเก้าหมื่น
ว้
ลดไปแสน
อ่า
าว หนึ่งแสนเลย
ยังไม่พอนอกจากนี้เดี๋ยวตอนปิดท้ายจะมีแคมเปญพิเศษสำหรับวันทูคาอีก
ค่ะ อ่
อ๋อ
อ่ายังไม่ใช่แค่นี้นะครับผม
า
คือถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาของ rare item
ครับ
ผมเกือบจะใช้ว่าไม่มีอ่ะแต่ผมเชื่อว่ามันคงมีแหละแต่มันคงน้อยมากๆ
อืม น้อยมากแย่งกันซื้อน่าดู
ที่ ที่คาร์ลอฟนี่หลุดมากี่คันคะ
มานานๆก็ผมมาทีละคันเหมือนกั้น
โอ
ณวินาทีนี้ผมว่าคันเดียวใช่ไหม
มีคันเดียว
ใช่คันเดียว ต้องบอกงั้น
เอาละค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับผม
ขอแคมเปญพิเศษให้กับลูกเพจวันดูคาสักนิดหนึ่งค่ะ
โอ้โหสำหรับลูกเพจวันทูคานะครับจะไม่มีที่ไหนได้พิเศษเท่ากับช่องทางนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ
อืม
ทั้งสามคันนี้ที่ท่านเห็นไปแล้วนะครับใช้เงินดาวน์รถทั้งสามคันเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อุ๊ย
เฮ้ย
ยังไม่พอนะครับนอกจากนั้นยังแถมในส่วนของฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
โห
ซึ่งรถ Luxury Car แบบนี้ประกันชั้นหนึ่งสี่หมื่น up up
สี่หมื่น
อืม
ยังไม่พอนะครับ
ไม่ต้องบอกนะ
combo ต่อไปเลยนะครับฟรีแพ็กเกจ Renew Spa
ว้าว
ก็คือทำความสะอาดรถขัดเคลือบสีเงากิ้งกิ้งให้กับคุณลูกค้าอีกสามครั้ง
อืม
ครับ
ในช่วงที่ใช้งานรถคันนี้อยู่
โอ้
ออกรถจากเราไปจะสวยปิ๊งใกล้เคียงรถป้ายแดงเลยใช้ไปมีคราบยางมะตอยรถเหลืองหมอง
อ่า
กลับมาเราทำให้ใหม่เหมือนวันออกรถอีกสามครั้งด้วยกัน
มีกำหนดไหมคะว่าต้องภายในหนึ่งปี
ไม่มี
แล้วแต่เราเลยโอ้
ตลอดอายุการใช้งาน
ปัง
ตลอดอายุการใช้งานของเจ้าของคนนี้แหละเออ
จัดให้ไปเลย อ่าครับผมนอกจากนี้นะครับยังฟรีค่าแรกเข้าในเครือของ Toyota กรุงไทยเรา
โอ้
ค่าแรกเข้า
ยังไงอ่ะ
อ่ะก็คือรถนำเข้าเหล่านี้ต้องเรียนว่าบางทีซื้อจากโชว์รูมมือสองที่อื่น
ครับ
เอาเข้าศูนย์ Toyota ไม่ได้นะฮะแต่เนื่องจากเราเป็นในเครือของ Toyota กรุงไทยมีศูนย์บริการมาตรฐานระดับประเทศถึงสี่แห่งด้วยกันทั่วกรุงเทพ
อ๋อ ครับครับ
ท่านสามารถนำรถเข้าศูนย์ในเครือของ Toyota กรุงไทยเราได้
อืมอืมอืม
พร้อมส่วนลดค่าแรงค่าไหลอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะว่าบางทีเราซื้อรถนำเข้าเข้ากับอู่ข้างนอกนู่นนี่นั่น
เออ เออเออเออ
อาจจะโดนบิลค่าซ่อมทีโอ้โหเป็นแสนกว่าบาท
เขาเรียกว่าโดนฟัน
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ฉับๆนะฮะเข้าอู่
อืม
ครับผม
นอก
อันนี้การนำเสนอค่าซ่อมในเครือของ Toyota กรุงไทยมาตรฐาน Toyota ระดับประเทศเนี่ย
อืม
คือเป็นบิลใบแจ้งซ่อมแบบมาตรฐานเพราะนั้นออกรถไปมั่นใจเรื่องประวัติงานซ่อมน้ำมันเครื่องใหม่ไส้กรองใหม่
อ่าสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมรถสวยๆมาได้ที่ไหนคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อค่ะ
สำหรับในส่วนของแผนก Premium Used Car นะครับเราอยู่กันที่บริเวณริมถนนรามอินทรากมเจ็ดนะฮะมาจากทางหลักสี่มุ่งหน้าออกมีนบุรี
ครับ
ติดถนนใหญ่เลยครับเป็นโชว์รูมที่มองเห็นได้ง่ายเพราะจะมีเอาผาดจอดอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คัน
อืม
ช่องทางออนไลน์นะครับเพจของเรานะครับชื่อว่าเพจเอาผาดเวลไฟรับประกันศูนย์ราคาถูกที่สุดในประเทศ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
นะฮะโอเคครับผมและนี่นะครับผมคืออีกหนึ่ง dealer ครับที่เน้นในเรื่องของรถ Import Car และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะตระกูลพวก Alphard Vellfire นะฮะและรถ
ครับผม
รถตู้พรีเมียมรถตู้ Luxury ต่างๆนั่นรวมไปถึง
ใช่ครับผม ครับ
Porsche ด้วย
ค่ะ
อ่า
นะฮะยังไงถ้าเกิดสมมติดูแล้วเนี่ยสนใจนะครับผมอย่าลืมติดต่อมาได้ที่ทาง Car Loft หรือว่าผ่านทางวันทูคาร์ก็ได้เช่นกันนะครับและอย่าลืมนะฮะว่าสามคันนี้เงื่อนไขแบบนี้เนี่ย
ครับ
เฉพาะลูกเพจวันทูคาร์ที่ดูคลิปนี้อยู่เท่านั้นนะครับช้าหมดอดแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่โนมากนะสำหรับโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกเพจนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณทีมงานวันทูคาด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเทปหน้าผมจะพาทุกท่านไปไหนนะฮะไปดูรถอะไรที่ dealer ไหนรอติดตามมาได้นะฮะที่ตะลุยตลาดรถกับวันทูคาร์ครับเทปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ